รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซีภูมิใจเสนอ บินกินเฮ
สวัสดีค่ะ น้ำหวานกนพรพวงทองค่ะ ตอนนี้นะคะ หวานอยู่ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะ ในฐานะเจ้าถิ่น หวานจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรี และพาไปชิมร้านเด็ดร้านดัง แต่จะเป็นที่ไหนกันบ้างไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี
และแล้วนะคะ ช่วงที่หวานรอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ และวันนี้นะคะ หวานก็จะมาแนะนำร้านเด็ดประจำอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองค่ะ นั่นก็คือโรงแรมพรไพลินหรือว่าร้านอาหารสีแดงนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากจะพาไปรู้จักกับร้านนี้กันก่อนนะคะ ว่ามีประวัติความเป็นมายังไงบ้างนะคะ ขอเชิญพบกับพี่ซิมสุนิสาผู้ดูแลร้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นร้านอาหาร
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่
ของอำเภอสังขละบุรีนะคะ เป็นเจ้าแรกเลยค่ะ
เจ้าแรกเลยเปิดมากี่ปีนะคะ
ค่ะ 26 ปีแล้วค่ะ
โอ้โห26 ปี
ค่ะ
คือพี่ก็คืออยู่มาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็คืออยู่เนี่ยค่ะ
โอ้โห 26 ปีเลย
อืม
ค่ะ
ตอนแรกคือเป็นร้านอาหารก่อน
ร้านอาหารเล็กๆค่ะเป็นร้านเล็กๆค่ะ เล็กๆเลยค่ะ
อืมเติบโต
เริ่มก่อตั้งมาเรื่อยๆค่ะ เติบโตมาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ จนแบบมีโรงแรมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห เป็นไงคะ ไม่ธรรมดาจริง
ใครใครมาก็ต้องแวะมาชิมอันนี้ว่างั้น
ค่ะ
ๆอ่ะ
ค่ะ
มาเริ่มถึงเมนูแรกดีกว่าค่ะ อยากให้พี่ซิมแนะนำ
อ๋อ อันนี้
มีอะไร
หน่อย
คือเป็นปลาสร้อยแดดเดียวนะคะ
แนะนำหน่อยครับ อ๋อปลาสร้อยแดด
ปลาสร้อย
ค่ะ
เดียว
จะมีรสชาติกรอบค่ะ จะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
ต่างยังไงอะคะพี่ซิมคะ
คือเหมือนว่าเป็นที่เนี่ยชาวบ้านจะหาจากแม่น้ำค่ะ
เพราะว่าของเราเนี่ยติดแม่น้ำใหญ่ติดแม่น้ำใหญ่ใช่
ค่ะของเราเองเลยค่ะติดแม่น้ำค่ะ
นี่เป็น
ค่ะ
ไหมคะ
ปลาธรรมชาติเลยเนี่ย
ธรรมชาติเลยค่ะ เป็นปลาเล็กปลาสร้อยแดดเดียวค่ะ
โอ้ปลาสร้อยแดดเดียว
คือใครขึ้นมาถึงสังขละบุรีปุ๊บ
ค่ะ
ก็ต้องสั่งค่ะ ถ้าไม่สั่งปุ๊บก็เหมือนไม่ถึงสังขละบุรีค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นแบบ
นี่
ปลาแม่น้ำของที่นี่แท้ๆใช่
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมอืม
ไหมคะ
คือเหมือนว่าทำแบบไม่มีสารกันบูดไม่มีอะไรค่ะแบบธรรมชาติโดยตรงเลยค่ะ
อ่าเพราะว่าปลาเลี้ยงธรรมชาติด้วยใช่ไหมคะมันก็จะไม่มีกลิ่นคาวเนาะ
ค่ะ ค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ
จากแม่น้ำเลย
จะกรอบค่ะ
อืม อืม
ที่สองนี่ครับ
เมนูที่สองค่ะพี่ซิมค่ะ
อันนี้เป็นลาบกะเหรี่ยงค่ะ
ลาบ
อ๋อลาบ
ค่ะ
กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยง
ลาบกะเหรี่ยงค่ะ
ใช้อะไรทำไหม
เป็นหมูค่ะ
อ๋อหมู
อ๋อเป็นหม
แต่ว่าเป็นพริกของชาวกะเหรี่ยงค่ะก็ขึ้นชื่อค่ะ
ู
เนื้อแซ่บ
อ๋อ
มีงานเทศกาลแล้วแต่ที่สังขละบุรีปุ๊บจะมีลาบกะเหรี่ยงค่ะเป็นงานมงคลน่ะค่ะ
อืม
โอ้เป็นพื้นบ้านเลยนะ
อ๋อเรียกได้ว่าคืออันเนี้ยนอกจากเป็นเมนูเด็ดประจำร้านแล้วยังเป็นเมนูเด็ดประจำอำเภอด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ เพราะว่าจุดเด่นของที่นี่คือพริกกะเหรี่ยง
อืม
พริกกะเหรี่ยงค่ะ
ใช่ไหมคะ อืมสังเกตได้ว่า
ลาบกะเหรี่ยงค่ะ
หลายๆเมนูเนี่ยจะทำมาจากพริกกะเหรี่ยงหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ จะมีรสชาติแบบไม่เหมือนที่อื่นน่ะค่ะ
อ่า
อร่อยค่ะเน้นอร่อยค่ะ
ต้องชิมค่ะเดี๋ยวให้คุณอาชิม
วันนี้ชาวกะเหรี่ยงเยอะด้วย
ค่ะ
หนูแอบเห็นคุณอาเริ่มกลืนน้ำลายแล้วใช่ไหมคะอยากชิม
อืมฉันจะอดใจไม่ได้แล้วเอ๊ะต่อไป
ค่ะ
<laughs> อีกเมนูอะค่ะพี่ซิมค่ะ
อันนี้เป็นแกงคั่วหอย
อ๋อแกงคั่ว
หอยขมหรือหอยอะไร
ค่ะ
หอย
เป็นเห็ดเผาะด้วยค่ะ
อ๋อเห็ด
อ๋อเห็ด
เห็ดเผาะค่ะเห็ดเผาะปีจะมีครั้งเดียวค่ะ
เผาะ ก็คือที่นี่อีกเหมือน
อืม หากิน
ที่นี่ค่ะ
กัน
ยากนะ
โอ้
จะอยู่ในป่าค่ะในป่าชื้น และก็มีชาวบ้านหามาค่ะมาขาย
อืม
เราก็รับซื้อเยอะๆเลยค่ะ
คือปีหนึ่งเนี่ยจะมีแค่
โอ้
ปีมีครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียวแต่ว่าถ้ามาทานที่นี่เนี่ยก็จะไม่เลือกจนกว่าของจะหมดเพราะว่าเราได้กว้านซื้อเรียกได้ว่ากว้านซื้อทั้งอำเภอไว้หมดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะแล้วก็อัดฟรีซตู้เย็นไว้แล้วค่ะ
โอ
อ๋
เตรียม้รับ
ยส
อ
ต็อกไว้เลย
รองรับนักท่องเที่ยวค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงคะคุณอาแค่ประวัติความเป็นมาอ่ะ
เอาละ
อะไรก่อนดีคะ
ชิมเลยเลย
งั้นเรามาลงมือทานกันเลยดีกว่าค่ะ
เออลงเลยลง อะไรก่อนคะ
ชิมเลยดีกว่า เห็ดเผาะมันจะกรุบกรุบด้วยเนาะ
เป็นไงรสชาติเป็นไงคะ มันจะกรุบค่ะมันจะกรุบค่ะ
อืม
นี่แกงคั่วขนาดแท้เลย
อืมกรอบเหมือนลูกชิ้นเลยอะค่ะอันอย่างถ้วยอย่างหม้อนี้คือฟรีซไว้ด้วยหรือเปล่าคะ
เอาลาบกะเหรี่ยง
ค่ะฟรีซไว้ค่ะ
สงสารทีมงานที่ถ่ายมากๆเลยนะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ
เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันค่ะ
เพราะว่าหวานได้จัดการแทนเรียบร้อยแล้วนะคะทานเผื่อทุกคนค่ะตากล้องไม่ต้องอิจฉานะคะ นี่เป็นไงดูความปลา อื้อหือกรอบมากค่ะ
กรอบจริง
กรอบจริงๆ
ๆดูรสชาติแล้วอร่อยมาก
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ซิมนะคะพี่สุนิสามากๆเลยนะคะที่นำอาหารอร่อยๆให้กับพวกเราได้ทานกันนะคะขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
ขอบคุณ
อืม
ปลาคังเราก็จะชิ้นโต
กรอบเด้งมากเลยค่ะพี่เกดใส่บอแหลกหรือเปล่าคะไม่ได้ใส่เนาะถ้าเป็นแบบไม่ได้ถ่ายรายการนะคะอันนี้ก็คือแบบ ยกปูมาขึ้นมาแบบดูดแล้วอะค่ะอร่อยสมชื่อร้านเลยค่ะ
ๆอร่อย
และได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยคือมีบริการ Delivery ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นที่แรกเลยร้านแรกเลยหรือเปล่าคะ
เป็นที่แรกของสังขละบุรีใช่ค่ะ
โอ้โห
บินกินเฮ บินกินเฮ บินกินเฮ
ช่วงบินชิมแชร์สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ตอนนี้ค่ะหวานอยู่ที่ร้านตำอร่อยอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะและตอนนี้นะคะหวานก็อยู่กับเจ้าของร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่เกดค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และพี่ช้างด้วยอีกคนที่จะมาชิมอาหารกับวันนี้นะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ อยากให้พี่เกดนะคะเล่าถึงความเป็นมาของร้านแล้วก็ถึงการเดินทางหน่อยค่ะว่าเป็นมายังไงบ้างคะร้านนี้
ได้ค่ะ ก็คือที่ร้านเรานะคะจะชื่อร้านตำอร่อยนะคะ
ค่ะ
ทำไมถึงชื่อร้านตำอร่อย เพราะว่าเชฟของเราตำส้มตำอร่อย
ก็อร่อยจริงๆใช่ไหมคะ
มากๆค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอาหารที่พี่เกดแนะนำที่ว่าเป็น signature ของร้านที่ทุกคนมาร้านเนี้ยจะต้องสั่งทุกครั้งเลยมีอะไรบ้างคะแนะนำอ๋อที่บอกว่าถึงชื่อตำอร่อยใช่ไหมคะ
ก็จะมีส้มตำปูม้าค่ะ เมนูส้มตำปูม้า ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็อันดับที่สองก็จะเป็นเมนูปลากระพงค่ะ
อาปลากระพง
ปลากระพงสมุนไพร
ซึ่งปลากระพงก็เป็นปลาสดๆจากแม่น้ำตรงนี้เลยไหมคะ
จะเป็นปลาของเราก็คือจะเป็นปลากระพงจาก ตลาดมหาชัยใช่ค่ะ
อ๋อสดจากตู้เลยเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเห็ดโคนค่ะเห็ดโคนน้ำมันหอย
อ๋อ
ของเราร้านเราทานได้ทั้งปีค่ะมีให้ทานได้ทั้งปีใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรามีสต๊อก อืมโชคดีมากค่ะและอันนี้อะคะ
แล้วก็จะมีในส่วนของ แกงป่าไก่บ้านค่ะตรงนี้ก็จะเป็น signature ค่ะรสชาติก็จะเด็ดจัดจ้าน
อา เพราะว่ามาจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยต้องกินแกงป่าไม่งั้นมาไม่ถึงนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีในด้านของปลาคังผัดฉ่า
อาปลาคังก็คือปลาแม่น้ำของที่นี่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะที่นี่ก็จะเนื้อก็จะเด้งแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ที่นี่ก็จะเป็นปลาหมึกผัดไข่แดงค่ะ
อาค่ะ อาปลาหมึกผัดไข่แดงค่ะแล้วด้าน
ใช่ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็น signature อีกเหมือนกันก็จะเป็นผัดหมี่กระเฉดอร่อยมากใช่ค่ะ
อืมผัดหมี่กระเฉดค่ะแล้วอันนู้นนะคะพี่เกดคะ
จะเป็นต้มยำปลาคังน้ำใสค่ะ
อาต้มยำปลาคังน้ำใส
ใช่ค่ะ
ว้าว
ใส่เห็ดโคนด้วยค่ะตรงนี้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใส่เห็ดโคนด้วยเหรอคะเป็นยังไงคะพี่ช้างอยากชิมหรือยังคะ
เห็นแล้วหิวเลยครับตอนนี้
เราจะรออะไรล่ะคะพี่เราก็ชิมกันเลยสิคะพี่ช้างค่ะ
ไม่รอใช่ไหมครับ ครับผม
เราแบ่งกันชิมดีไหมคะเดี๋ยวพี่ช้างชิมแถบนู้นเนาะแล้วเดี๋ยวหนูเป็นตัวแทนชิมแถบนี้เอง
ได้ครับ แต่ถ้าเหลือบอกนะครับเดี๋ยวผมช่วยได้หมด
ได้เลยค่ะพี่เราเอากลับบ้านกันก็ได้ค่ะพี่ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
ค่ะใช่ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะหนูขออนุญาต
เริ่มเลยดีกว่านะฮะหิวแล้วครับ
ได้ค่ะเราจะไม่รอช้านะคะนี่หนูอยากทานมากเลยเห็ดโคนอ่ะ เพราะว่ามันจะมีแต่หน้าฝนหนูว่าพี่ช้างควรทานอันนี้ด้วยหนูอยากให้ชิมก่อน เพราะว่าเห็ดโคนจะแบบหาทานยากขอโทษนะคะนี่ค่ะอุ้ยเลิศอะมาร้านนี้คือทานได้ทั้งปี
ขอบคุณครับ มีทั้งปี
มีทั้งปีค่ะ
สามารถหาวัตถุดิบได้ตลอด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาร้านเดียวนะคะจบครบถ้าคนที่แบบทานเห็ดโคนน่ะจะรู้นะคะว่ามันหาทานยากจริงๆค่ะคุณผู้ชมต้องหน้าฝนใช่ไหมคะพี่เกดเนาะ
ใช่ค่ะหน้าฝนค่ะ
หนูขออนุญาตทานเนาะ
ต้อง ทานทั้งชิ้นค่ะใช่ค่ะ
ทั้งชิ้นไปเลยแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวอันนี้ดีกว่ามั้งครับ
ต้มยำปลาคังเหรอพี่
อืม
ปลาคังเราก็จะชิ้นโต
กรอบเด้งมากเลยค่ะพี่เกดใส่บอแหลกหรือเปล่าคะไม่ได้ใส่เนาะ
นี่เดี๋ยวว่าเอาต้มยำปลาคังให้คุณ
ๆส้มตำ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หวาน ลองชิมดูแหม
ค่ะ
รู้เอื้อมไม่ถึง
ขอบคุณค่ะ แล้วก็หนูว่าอีกอันหนึ่งที่สมกับชื่อร้านคือตำอร่อยต้องทานส้มตำใช่ไหมคะพี่เกดขออนุญาตนะคะ
ตำอร่อยใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่หนูแบบ happy มากที่สุดเลยอะขอบคุณค่ะถ้าเป็นแบบไม่ได้ถ่ายรายการนะคะอันนี้ก็คือแบบ ยกปูมาขึ้นมาแบบดูดแล้วอะค่ะ อร่อยสมชื่อร้านเลยค่ะ
อร่อย
กรอบมาก นอกจากของคาวแล้วข้างหน้าพี่เกดเนี่ยหนูเห็นนะคะมันคืออะไรคะ
เป็นเค้กมะพร้าวค่ะของทางร้านใช่ค่ะ
อันนี้คือแบบเนื้อแน่นๆเลยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็น signature ของร้านเหมือนกัน
ใช่ค่ะจะมีที่เดียว
ถ้ามาแล้วต้องสั่ง
ใช่ค่ะที่เดียวที่นี่ค่ะ
และได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยคือมีบริการ Delivery ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นที่แรกเลยร้านแรกเลยหรือเปล่าคะ
เป็นที่แรกของสังขละบุรีใช่ค่ะ
โอ้โหคือสามารถโทรมาสั่งได้เลย
ได้ค่ะสามารถโทรมาสั่งได้เลยค่ะ
แล้วก็ส่งถึงที่เลย
ส่งถึงที่ค่ะ
อ๋อใครที่แบบมาพักแถวนี้นะคะแต่ว่าอยากจะนอนชมวิวไม่อยากออกมาทานอาหารนะคะแบบสมมุติว่าที่พักวิวดีอ่ะก็สามารถโทรสั่งไปส่งได้เลยโอ้โหเลิศมากๆเป็นไงคะพี่ช้างค่ะอร่อยไหมคะ
โทรสั่งได้ค่ะได้ค่ะ ส่งให้ถึงที่ค่ะ
กลับจากสังขละแล้วไม่ทราบว่าผมกลับไปหนองโพที่ส่งให้ได้ไหมครับเนี่ย
<laughs> สองหนองโพก็จะไกลไปนะคะพี่หนูว่า
ครับ
พี่ช้างค่ะลองชิมไหมคะ
อ๋อก่อนเลยครับ
เดี๋ยวหนูใช้อันนี้ก็ได้ค่ะ
เพราะเดี๋ยวที่เหลือจะเป็นของผมครับ
อ๋อ ได้ค่ะว้าวอุ้ยนี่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 ให้ดูให้ดู
ร้านนี้ค่ะ
ความแบบ เนื้อมะพร้าวหนาแน่นนะคุณผู้ชม ทั้งหมดทั้งมวลกำลังจะลงมาในอยู่ในท้องหนูแล้ว อร่อยมากค่ะ อันนี้ก็คือเป็นที่ร้านทำเองเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะจะทำจากมะพร้าว
สุดยอดเลยค่ะ
มะพร้าวสดๆทำจากที่นี่นะ
มันจะเป็นสูตรของที่ร้านโดยเฉพาะด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นไงคะพี่ช้างคะ
อร่อยมากเลยครับวันนี้
อร่อยสมชื่อร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และวันนี้นะคะทางรายการก็ต้องขอขอบคุณพี่เกดและร้านตำอร่อยมากๆเลยนะคะที่ให้พวกเราเนี่ยได้มาชิมอาหารสุดอร่อยแบบนี้แล้วก็ขอขอบคุณพี่ช้างด้วยนะคะที่มาร่วมรับประทานความอร่อยกับเราส่วนพวกเรา3คนนะคะขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะพี่เกดค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บินกินเฮ